วันนี้เนี่ยผมมาลงให้เร็วเลยนะครับมาลงให้ก่อน หวยออกเนี่ยประมาณ สี่ห้า วันเลยนะอ่ามาลงให้ก่อนหวยออกเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อม อ่าใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์คำว่าพร้อมวันนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูครับว่า สถิติ สถิติครับ สถิติรัฐบาลไทยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะจำความได้เพราะว่างวดที่แล้วทั้งหามทั้งเบิ้ลเรายังจำได้ดีนะครับสอง ศูนย์ สอง หก หก อ่า แปด หนึ่ง สอง สี่หก สี่ เจ็ด แปด หก เจ็ด สี่ห้าสาม นะครับหนึ่งหนึ่ง ห้า สามศูนย์ หก สองนี่คือสถิติหวยรัฐบาลไทยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมยกมาให้ห้างวดเลยงวดนี้ยกมาให้ดูห้างวดเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เราจะระวังเลขอะไรกันและจะเด่นเลขอะไรกันนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์เขาพร้อมนะใครเข้ามาแล้วผมขอคนละหนึ่งแชร์พิมพ์เขาพร้อม อ่ามาดูมาดูมาดู สถิติเนี่ยเราเห็นกันทุกงวดอยู่แล้ว ห้าสามศูนย์ดูไว้นะครับหวยรัฐบาลไทยเขาจะมีตัวซ้ำ เหมือนหวยลาวแต่ที่ไม่เหมือนคือล่างกับบนเขาออกไม่เหมือนกัน ห้าสามห้าสาม เหลือ พอห้ามาสองงวดสามมาสองงวดเปลี่ยนตัวออกคือตัวนี้ สี่ห้าไปออกสี่เจ็ด สี่มาสองงวด เด้งไปอยู่ข้างล่างดูนะครับ ห้าสามมาสองงวดเขาไม่ลงล่างแต่สี่มันลงล่างเราจะไม่นับเราจะไม่นับเราจะไม่นับนะว่าข้างล่างเนี่ยมันออกสี่หกเดี๋ยวสองตัวผมคำนวณแยกให้อีกทีนึง พอออกสี่ซ้ำปุ๊บนี่ครับเหลือเจ็ดแปด แปดตรงนี้ครับเจ็ดบนเจ็ดล่างนะงวดที่แล้วเราเด่นเจ็ดแต่ว่างวดนี้ครับเขาซ้ำแปด แปดมาสองงวดไม่ออกมาสอง เห็นไหม เห็นไหม สองมาสองงวดโอกาสที่สองจะออกอีกมีไหมครับมีแต่น้อย ใช้คำว่ามีแต่น้อยเพราะฉะนั้นสองตรงนี้มันซ้ำอ่ะ สองมันซ้ำเบิ้ลหกอีกต่างหากนะครับงวดนี้ทั้งสองและหกจะเป็นตัวดับ นะครับใช้คำว่าดับเนี่ยแทบจะได้เลยนะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้เราจะเด่น มาแรงแรงเด่นเด่นเลยก็คือเด่นศูนย์ครับ เด่นศูนย์ครับมาแรงครับ นี่ครับ เด่นศูนย์มาแรงครับนี่คือ นี่คือ รัฐบาลไทย อ่าเด่นศูนย์มาแรงครับ กันสองใบใบแรกก็คือใบตารางชอบออกข้างบนสามตัวบนสองตัวบนชอบออกในนี้ ส่วนอีกใบหนึ่งเรียกว่าใบสายด่วนสายด่วนจะเน้นสองตัวล่างอย่างเดียว เน้นสองตัวล่างอย่างเดียวและสายด่วนผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สด อ่าใช้คำว่าไม่ได้ไลฟ์สดแจกเพราะฉะนั้นผมจะแจกในกลุ่มใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเฮียตีสามารถเข้าฟรีได้ที่ลิงก์ด้านล่างกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีเข้ากลุ่มฟรีทุกคน ย้ำนะครับใครดูไลฟ์สดนี้ให้เข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างทุกคนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนนั้นต้องพลาดสองตัวล่างใบนี้มันออกสามตัวบนบ่อยมันออกสองตัวบนบ่อยเพราะเราคำนวณสามตัวบน เอาหลักสามตัวบนมาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นมันชอบออกข้างบนถ้าชอบสองตัวล่างดูในกลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างใครยังไม่ได้เข้ากดเข้าได้เลย เวลาจะเข้ากลุ่มเข้าตอนที่กำลังไลฟ์สดของแท้แน่นอนครับ งวดนี้เด่นศูนย์ครับ เด่นศูนย์ รองห้า เด่นศูนย์รองห้า เด่นศูนย์รองห้าใครจับวินอย่างเก่งนะครับสามตัวงวดนี้ บี พี บี พอไทม์ครับมีโอกาสเข้าแน่นอนครับ ตัวแรกเลยครับ ตัวแรกเลยนะครับ เลขรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้นะครับ สามศูนย์ ถ้าเกิดว่าห้า ให้ระวัง นะครับถ้าตัวรองจะมางวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับ ให้ระวังห้าหก สามศูนย์หกห้าตอนนี้ครับมันจะเหลือเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้า ใส่ได้หมดเลยทั้งตัวเด่นตัวรองแต่ผมจะให้ตามเจ็ดสาม นี่คือสองตัวบนสามตัวบนรัฐบาลไทยที่ทุกคนต้องระวัง นะครับมีโอกาสออกสูงมากนะครับผมบอกไว้เลยมีโอกาสออกสูงมาก ไว้เลยนะครับให้ระวัง นะครับ หกศูนย์ห้า งวดนี้ให้ระวังหกศูนย์ห้า อีกหนึ่งตัวคือ ทุกคนช่วยผมเป็นพยานนะผมให้ก่อนหวยออกนะ ผมให้ก่อนหวยออกนะ ใครรอหวยฮานอยขอที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเฮียฮานอยลงในกลุ่มนี้หรือเปล่าลงครับลงกลุ่มนี้เลยครับลิงก์ด้านล่างเลยครับบอกว่ามาจากเฮียตีนะทุกคนให้กดลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากเฮียตีนะเดี๋ยวผมจะส่งเข้ากลุ่มรวมเลขมันจะมีหวยฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาลไทยนะครับอ่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเฮียตีหน้าไลฟ์สดนะครับเข้าได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีเข้ากลุ่มฟรีทุกคนนะนี่คือแนวทางหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับผมวันนี้ขอให้หมันหมานครับ ขอให้หมันหมานครับวันนี้ครับหมันหมานเฮงเฮงปังปังครับ อ่า หมันหมานเฮงเฮงปังปังครับ คนไหนยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบเข้าใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยได้เลยนะใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยได้เลยครับสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกครับเฮียตีคนรักหวยขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ